สมชื่อละครของพี่นกฉัตรชัยจริงๆเลยค่ะสำหรับเกมล่าทรชนนะคะที่ฟาดฟันและบู๊กันตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนนี้เลยนะคะซึ่งส่วนหนึ่งที่ทำให้ละครเรื่องนี้ได้รับกระแสตอบรับที่ดีก็เพราะความทุ่มเทของทีมงานและนักแสดงค่ะโดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะสองนักแสดงนำของเรื่องอย่างแต้วณฐพรและตูนพิมพ์ปวีณ์นะคะก็ได้เดินทางมาขอบคุณทุกกระแสตอบรับของละครผ่านไมค์ข่าวสามสีค่ะพร้อมแอบสปอยเบาๆด้วยว่าคืนนี้นะคะคุณผู้ชมจากพี่น้องทั้งคู่เนี่ยเตรียมฟาดฟันในฐานะศัตรูกันแล้วไปฟังเสียงแต้วกับตูนกันเลยค่ะ
เป็นความบันเทิงอีกอย่างหนึ่งของนักแสดงในการแบบดูละครแล้วดู Twitter ไปด้วยอะไรเงี้ยก็เออฝั่งของแต้วก็หลายคนสงสารนี่ก็เลยสงสารน้องอีกทีนึงว่าเขาก็มีเหตุผลของเขาเองในการที่ต้องลุกขึ้นมาทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แจกทุเรียนไปหลายคน
คือทุกคนก็อิน จริงๆ ถ้าแบบว่าเราไม่ได้เป็นตัวละครเนี้ยเราก็คงจะอินเหมือนทุกคนนะคะ คือตอนอ่านบทก็คือคิดไว้อยู่แล้วว่าต้องโดนคนเกลียดแหละ เพราะว่าดูจะไม่ค่อยมีเหตุผลอะไรเงี้ย เพราะเราจะไม่รู้เลยว่ามุมเขาเขาต้องเจอกับอะไรบ้างน่าสงสารแค่ไหน เราจะมีแค่ในมุมมองเรา มันก็เลยทำให้เราจินตนาการต่อไปว่าเฮ้ยทำแบบนี้ไม่ได้อะไรเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นความเกลียดค่ะ
เดี๋ยวจะต้องอยู่คนละฟากกับน้องแบบจริงจังเลยทีเนี้ยเพราะว่าเราก็จะไปแบบทำงานให้กับมาเฟียอะไรเงี้ยก็คือขาวดำเลือกแล้วทางนี้อะไรเงี้ยก็มาช่วยกันลุ้นนะคะว่าสองพี่น้องคนเนี้ยเขาจะโคจรกลับมาเจอกันได้ไหมเพราะว่าทุกๆสถานการณ์ก็ทำให้ยิ่งแบบแตกหักเนี่ยค่ะอีกอีกซีนหนึ่งของเอ่อวันนี้ที่จะได้ติดตามกันก็เป็นความแบบลุ้นลุ้นแล้วลุ้นอีกยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
อย่าลืมติดแฮชแท็กนะคะ เกมล่าทรชน อี พี เจ็ด ค่ะ